แล้วก็ เฮาก็ได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาก็สิได้กลับไปทำการแสดง หยังติ ไปหมักไปย่างค่ะ แล้วบัดนี้ก็ ปีใหม่นี่ก็แม่ต้อยก็ขออวยพรให้ทุกคนที่ให้เป็นกำลังใจแม่ต้อย แล้วก็ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยเป็นกำลังใจแม่ต้อยทุกคน ปีใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ให้มีความสุข ให้ร่ำร่ำรวยรวยให้มันมันสิ่งใดที่บ่ดี ก็ให้หนีไปกับปีเก่า เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อค่ะ เด้อ อันนี้แม่ต้อยก็ขออวยพรให้ทุกคนให้แฟนคลับทุกคน อยู่ดีมีแฮง สำบาย ไอ้ ยังก่อน สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะมื้อนี้แม่ต้อยก็สิมาลงคลิปอีกนะคะ มื้อนี้สิไปซื้อของมาจัดปาร์ตี้กินเลี้ยงปีใหม่ค่ะ กินเลี้ยงภายในเฉพาะครอบครัวนะคะ กินเลี้ยงภายในครอบครัวเด้อค่ะ แบบว่าลูกน้องหยังจังซี่นะคะบ่ได้แม่นว่ากินเลี้ยงแบบ ทั่วไปค่ะ อันหัวหน้า บอสค่ะ เพิ่นให้ไปซื้อของซื้ออันนั้นอันนี้มาย่างมาหยังแล้วก็ไปซื้อเครื่องดื่มเครื่องหยัง มาจัดปาร์ตี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เคาดาวน์มื้อแลงค่ะ เคาดาวน์มื้อแลงนะคะ มาเคาดาวน์นำกันเด้อค่ะมื้อแลง แต่ว่าตอนนี้เฮากำลังสิเริ่มต้นสิไปค่ะ กะ เดี๋ยวเฮาก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังแหน่ ตอนนี้กำลังสิไปค่ะ เริ่ม อีหยังก่อนล่ะตอนนี้เฮาก็มาเดินทางกันเลยค่ะ เดินทางไปซื้อของค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทางค่ะ เดินทางไปซื้อของมาฉลองปีใหม่ กับโซเฟอร์คนรู้ใจเหมือนเดิมค่ะ
ไปใส่กระบอกเพิ่นน่ะติ
โชเฟอร์คนรู้ใจเหมือนเดิ
ดีจ้า
ม แล้วก็กำลังเดินทางค่ะ
ไปใส่กระบอกพี่น้องนะติล่ะ ว่าจะไปซื้อใส่สนับ
อัน กำลังไปตลาดกุชุ่มค่ะบ่ได้ไปตลาดเรื่องน้องท่าค่ะมื้อนี้เฮาไปตลาดเลอกุชุ่มค่ะ
เปลี่ยนสถานที่
กำเปลี่ยนสถานที่ค่ะมื้อนี้ไปกุชุ่มบ่ได้ไปเรื่องค่ะ กำลังเดินทางค่ะ ไปกับโชเฟอร์คนรู้ใจด้วย มานำกันมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้สิได้ซื้อของหลายค่ะ มานำกันกับน้องเฟิร์นแล้วก็น้องแม่นด้วยค่ะ
มาซอยกันยกของเขาพี่น้อง
มาซอยกันซื้อของยกของค่ะ ไหนดูหน้าน้องแมนหน่อย อันนี้โชเฟอร์ค่ะ อันนี้น้องแมนค่ะ ก็น้องเฟิร์นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอบอันนี้อยู่พี่น้องขายบัตรค่ะขายบัตร
นี่เราก็มาหอดตลาดกุชุ่มนะคะ หอดตลาดกุชุ่มมาซื้อหมูค่ะ
เมื่อบ้านได้แม่
อยู่เริ่มค่ะเริ่มว่าหางกลางมันเหลืองคือเลยถือไปเลย ด้วย กลางนิ่งค่ะ
บ้านพวก ไอ้แค้นพวกกันพ่อแย่บอนมาล่างพ่อแย่บอน คิดมาอยู่บ้าน
มานั่งเลี้ยงกลาง บ้านพ่อใหญ่หำ พ่อใหญ่หำแล้วก็ไปเอาเมียอยู่หันคนหนึ่งน้องเลี้ยงจัน ค่ะ ตอนนี้มาซื้อหมูกับแม่แล้วนะคะ ให้เพิ่นเฮ็ดให้พร้อมค่ะ เพิ่นบริการดีดี ให้เพิ่นเฮ็ดให้พร้อมค่ะ เพราะว่าเฮาก็จังบ่ต้องได้ไปเฮ็ดอีก ซื้อไปแล้วเฮาสิไปหมักเอาเอง ไปหมักย่างเอาเองค่ะ ต่อเด้อค่ะ ไปเบิ่งผักซื้อผักก่อน ซื้อลูกชิ้นอยู่ไสร้านขายลูกชิ้นอยู่หันเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้
เอาผักหยังไปแกมเนาะ เอาบักทั่วนี่
อย่างไม่ใส่วะ
แบ่งมาด้วยจ้านั่น อันนั้น30 บาทมัน เออนั่นน่ะถูกไหมคะ สวย ไม่ปาดจ้ะอันนี้ผักถูกนะ ปีใหม่ปีนี้ผักไม่แพงนะคะ ทุกคนมีโอกาสได้กินผักถูกค่ะเพิ่งถูกใน2-3 มื้อนี่ละผัก ถูกก็ถูกสักปีใหม่โชคดี บะเพียงแพงอย่างเดียวในตระกูลอาหารน่ะนะต้นทุนในโลละ200กว่าได้แต่ทุนในชิ้นถูก20 บาทลูก บักหน้าไอ้น้ำดีค่ะเลยเด้อ3 4 5
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งค่ะ จ้ะ ใช่
เอาผักบุ้งหัวเยิน
ลูก20 บาทคนใหญ่ๆน่ะ เอาอย่างเดียวบ่ลูก
โหระพาบ่มี
มาลูกโหระพามีอยู่ดิเดี๋ยวมีเกียรติได้นั่นแม่เบื้องหน้าเนี่ยเด้อถูกเด้อโหระพางามงามปูมีปะ
นี่จ้ะ
โอเค
เดี๋ยวโหระพาแม่
ว่าเอามีอยู่บ่โอ้ยมาสิวะ
เอาดิแก
มาเช็ดตัวหนูค่ะ เดี๋ยวลูกค้าตามมาหลังงานเนี่ย
เจ้าของมีบ่ไห
10 บาทเลยเนาะ10 บาท มากินกับข้าวละแกกินหลายหลาย
ผักแพงเนาะ อันนี้
กัน
เท่าไหร่ล่ะคะ
จ้ะ อันนี้บ่แม่ เออเอาแบบก็ได้130 150 บาทแม่
พุ่นทั้งหน้าพุ่นตอนนี้ก็ได้ลูกชิ้นได้ผักค่ะ ทั้งหน้าก็ได้ โอ้เดี๋ยวไปหอดพุ่นจังว่ากันมัน อู้อู้ ตอนนี้เราก็ได้ หลายอย่างค่ะ
ได้หมู
ได้หมู
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็ได้ผัก นี่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะ ลูกชิ้นน้ำค่ะ กับแนวไปย่างหมูนี่แหละค่ะ
เฮาก็
หมู
สิขึ้นรถต้องป้องกัน
ป้องกันทุก 24 ชั่วโมงมาก
อ๋อเออเพิ่นกินน้ำนั่นแหละ
ฆ่าเชื้อกันยักษ์ตลาดมาเฮา
ใกล้กันบ่ได้เด้เขาต้องห่างกันเด้
เพื่อความปลอดภัย
ขาเสียพร้อมค่ะ อันนี้เขาก็ได้อาหารก็ได้หมูได้ลูกชิ้นไปย่างได้หมูไปย่าง แล้วก็ทั้งหลังก็สิเป็นพวกเครื่องดื่มค่ะ
น้ำชา
น้ำชาแน่น้ำเครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำหยัง
โอ้
เต็มหลังรถตู้เลยค่ะ มื้อแลงนี่ ฉลองอย่างเต็มที่ แล้วก็ เฮาก็ได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเพราะว่าเฮาก็สิได้กลับไปทำการแสดงหยังติไปหมักไปย่างค่ะ แล้วบัดนี้ก็ ปีใหม่นี่ก็แม่ต้อยก็ขออวยพรให้ทุกคนที่ให้เป็นกำลังใจแม่ต้อย แล้วก็ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยเป็นกำลังใจแม่ต้อยทุกคน ปีใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ให้มีความสุข ให้ร่ำร่ำรวยรวยให้มันๆสิ่งใดที่บ่ดี ก็ให้หนีไปกับปีเก่าเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อค่ะเด้ออันนี้แม่ต้อยก็ขออวยพรให้ทุกคนให้แฟนคลับทุกคน อยู่ดีมีแฮง สบาย ไอ้ ยังก็ล่ะเขาเอิ้น อันใดแนวใดบ่ดีทิ่มไปกับปี63ค่ะ ปี64นี่เอาแต่แนวดีๆเข้ามาเด้อค่ะ บัดนี้แม่ต้อยก็สิขอปิดคลิปนี้เด้อค่ะ เพราะว่าสิได้ไปทำการแสดงกับพวกหมู พวกลูกชิ้นค่ะเพื่อสิแล้ว สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ